สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อันนี้ วันนี้ครูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมาเปิดตัวลูกศิษย์ วี ไอ พี นะคะ วันนี้เป็น วี ไอ พี แบบเจอตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอแอบดูก่อนว่ามีใครเข้ามาหรือยังนะคะ แป๊บนึง แต่ถ้าเราไม่บอกคนล่วงหน้าเราก็จะไม่ค่อยมีใครเข้ามา ล่วงหน้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มีชมเข้ามาแล้วนะคะ สองคนนะคะ วันนี้มาสัมภาษณ์ นักเรียน วี ไอ พี นะคะ ของครูนะคะ วันนี้ก็ทำการสอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ ค่ะ ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวนักเรียน วี ไอ พี นะคะ เขาเป็น เขาเป็นคนทำเกี่ยวกับอสังหาด้วยนะคะ คนนี้นะคะ อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือจำนวนคนดูค่ะ นี่อันนี้คือจำนวนคนดูแล้วก็เคยถ่ายทอดสด เดี๋ยวเข้ากล้องปิดแมสหน่อยไหม
ไม่ไม่มีสองอัน
ไม่เป็นไรใช้ด้วยกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาแล้วนะคะ มาช้าเพราะว่าครูสอน วี ไอ พี อยู่นะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะคะ อันนี้นะคะเป็นนักเรียน วี ไอ พี นะคะ เขาทำเกี่ยวกับอสังหาอยู่นะคะ ค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่กลางค่ะทำอสังหาอยู่นะคะ แล้วทีนี้อยากจะไม่อยากมีรายได้อย่างเดียวนะคะ อยากมีรายได้สองอย่างนะคะ
อืม
เพราะว่าอสังหาเนี่ยหนึ่งทรัพย์อ่ะมันไม่ได้ขายได้ง่าย ๆ
อืม
ก็เลยเงิน เงินหมุนเข้ามาเนี่ยมันไม่คล่องเหมือนกับการขายออนไลน์นะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะให้แบบเงิน ก้าวกระโดดอะค่ะพูดง่ายๆเหมือนกับอยากให้ก้าวกระโดดมากๆก็เลยเอ่อติดตามเพจของครูมาฮะ
อืม
แล้วก็เลยสนใจนะสนใจเสร็จก็ลิงก์แล้วก็ติดต่อนะฮะก็เลยแบบ ครูดีมากค่ะครูสอนดีมากใจเย็นแล้วก็สอนแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจคือ อยากจะลงอีกคอร์สหนึ่งครูก็เลยอยากว่าให้เห็นผลก็ให้มาแบบลองคอร์ส private ดีกว่ามันจะเห็นผลกว่าแต่ด้วยความที่ว่าเรา
อืม จริงๆตอนแรกจะลงแบบกรุ๊ปเป็นกรุ๊ป
อ่าฮะเริ่มแรกจะลงแบบเป็นกรุ๊ป
ตอนแรกคุณการเขาจะลงแบบเป็นกรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปก็คือต้องมีนักเรียนสามคนนะคะ แต่ทีนี้คุณการเขาไม่ได้แค่อยากสั่งของจากจีนอย่างเดียว เขาอยากรู้เกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์ด้วย ค่ะ วันนี้ก็ได้เรียนอะไรไปบ้างคะ
ค่ะเอ่อ
อันดับแรกเลยที่มาเจอวันนี้เรียน
พอมาเจอครูแล้วเนี่ยตอนแรกก่อนที่จะมาเจอเนี่ยก็ได้ตกลงกับครูก่อนบอกว่าเออครูก็ใจดีนะแบบว่าเออครูด้วยปัจจัยที่เราไม่พอนะครูบอกก็ขอครูแบบขอผ่อนส่งครูใจดีมากเลยอยากให้ผ่อน <laughs> นะฮะโอเค
โอเค ไม่เป็นไรเรื่องนี้ โอเค
ค่ะก็เลยช่วยเหลือมาแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเรียนนะคะก็คือเรียนการเอ่อ
ค่ะก็
สมัครนะฮะสมัครเอ่อไอไอดีของจีนนะฮะ สมัครลงในไลน์แบบจับมือทำเลยพอสม
แต่ก่อนหน้านี้ที่มาเจอครูปุ๊บครูสอน TikTok ไปใช่ไหมการตลาดใน TikTok
ใช่ใช่ค่ะก็เออพอดีเรามีพื้นฐานการตลาด
เออ
TikTok นิดหน่อยนะฮะเกี่ยวกับอสังหาพอดีครูก็เลยมาช่วยเออเสริมให้นะฮะทำยังไงที่แบบภาพออกมาสวยนะฮะวางวางจัดมุมยังไงใช่
มุมกล้องการวางมุมกล้องแล้วก็การที่ทำให้หน้าเราอยู่ตรงกลาง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วควรจะใส่แคปชั่นตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะเป็นสำคัญมากเลยนะคะการที่เราทำภาพออกมาสวยดูดีนะคะก็จะทำให้คนน่ะเขาสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
ใช่ อืม
TikTok ของคุณการนะคะชื่อ TikTok ว่าช่องอะไรคะ
เอ่อ TikTok อสังหา
TikTok อสังหาคือเท่าที่ครูไปดูมานะคือแบบ
ค่ะ
มีคนติดตามห้าหกพันคนเลยนะแล้วแล้วก็แบบแต่ละคอนเทนต์ของเขาอ่ะคือมีคนดูอ่ะหลักหมื่นเกือบแสนเลยนะแปดหมื่นกว่าคนถือว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาเจอตัวเราอ่ะคือแบบ การตลาดในช่องทาง TikTok เขาก็เก่งเก่งอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าไม่งั้นคนไม่ดูถึงหลักแสนหรอกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีการเข้าไปดูใน TikTok นะคะแล้วก็มีการเสริมให้นะคะว่าเขาควรจะปรับตรงไหนเพราะว่า คือจริงๆแล้วเขาทำได้ดีแล้วแต่ว่าอาจจะมีแบบ เขาไม่ค่อยลงไม่ค่อยลงคลิปทุกวันเขาจะลงแค่บางวันก็จะเสริมให้เขาว่าพยายามลงให้สม่ำเสมอนะคะตรงนี้สำคัญเลยนะคะในการทำออนไลน์ในโลก TikTok แล้วก็ มีการแนะนำเรื่อง เพจ Facebook แต่เขาก็มีอยู่แล้วคือเขาแบบทำเกี่ยวกับอสังหามาอยู่แล้วก็จะมีเพจ Facebook มี ช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็มี ไลน์ ด้วยนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะเขาก็แบบ เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญแต่ว่าในเรื่องของการหาสินค้ามาขายเพิ่ม
ใช่ค่ะ
การหาสินค้ามาขายเพิ่มหรือว่าจะเป็นอะไรอะ การทำตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยมาหาช่องทางนะคะในการหารายได้เพิ่มนั่นเองนะคะ เออ <laughs> มีอะไรอยากจะพูดอีกไหมคะ
ค่ะนะคะก็ยอมรับว่าเออดีมากที่เราว่าเราคิดไม่ผิดที่จะมาหาช่องทางอีกทางหนึ่งนะคะเออท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะมาเรียนนะคะ ไม่ได้โปรโมทนะคะครูสอนดีจริงๆนะคะแล้วก็เพิ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะก็เดี๋ยวเหลือ อีกอีกอาทิตย์หน้าวันนี้ก็ได้เรียน
อาทิตย์หน้ามาเจออีกวันนี้เรียนอะไรไปบ้างคะ
ได้เรียน ลง ลงทะเบียนแล้วนะคะลงทะเบียนแล้วก็ก็
เปิด ไอ ดี จีน
ปีไอ ดี จี เปิดไอดีจีลงที่อยู่
ลงที่อยู่ทำเองหมดเลยนะคะทำเองหมดเลย
ค่ะ ต่อไปก็คงเอ่อจะหาสินค้าเนี่ยฮะมาจะสั่งสินค้าเองแต่วันนี้คือยังไม่ได้คิดว่าจะเอาสินค้าอะไรก็ครูก็ให้กลับไปคิดประมาณห้าอย่างนะคะแล้วแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเอ่อครูจะมาสอนกดสั่งซื้อแล้วฮะสั่งซื้อเสร็จก็จะรอสินค้าเพราะว่าเรามีที่อยู่แล้วว่าเราใส่ที่อยู่ไปแล้วว่าเราจะให้มาส่งที่ไหนแล้วครูก็จะบอกว่าเออ
อืม อืม กดสั่งซื้อ อ่า การดูร้านจีน
การดูร้านจีนการดูความเชื่อถือแล้วก็คือการเลือกสินค้าการเลือกร้านที่ที่มั่นใจที่ถูกต้องไม่ ไม่ยัดไส้เราอะไรทำนองนั้นนะคะอืม
ใช่สำคัญเลยอะไรคะ
การรีวิว
ใช่รีวิวสำคัญมากเลย
<laughs> การรีวิว การรีวิวของร้านค้าที่คนเคยสั่งไปแล้วรีวิวออกมาเป็นยังไงเราจะได้ไม่โดนเอ่อ
โดน
สินค้าที่ไม่ดีกลับมาใช่ค่ะ
เออ ใช่เราป้องกันดีกว่าที่จะโดนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ แล้วก็ครูเทคนิคที่สำคัญก็คือครูมีเออ
อ่าบอกให้หมดเลย
อะไรนะ cargo cargo ที่ครูได้ไปดีลมาเนี่ยถูกกว่าเจ้าอื่นๆ
เออ
ทำให้เราสามารถลดต้นทุนตรงนี้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ cargo ของครูนะคะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทต่อกิโลเท่านั้นนะคะคือถูกมากเลยถ้าเป็นหน้าเว็บนะคะเขาเริ่มที่สามสิบแต่ครูไปดีลมานะคะก็เป็น cargo ที่ราคาลดลงมานะคะตอนนี้มีคนกำลังดูอยู่นะคะใครเข้ามาดูอยู่ก็เข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะหรือว่า อืม หรือว่าอยากจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่า inbox มีอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะค่ะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ แยกย้ายกับพี่การแล้วนะคะแล้วก็จะทำการนัดหมายครั้งต่อไปว่าเราจะเรียนอะไรกันต่อแล้วก็วางแผนว่าเอ้ยจะสั่งอะไรแล้วครั้งหน้าจะเรียนเรื่องอะไรอีกนะคะเดี๋ยววันนี้ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ